คลิปนี้เรามาแบ่งปันรูปแบบของงานตลับพระนะครับ เป็นตลับพระทรงสามเหลี่ยมแบบนี้นะครับ เป็นพระ หลวงปู่ทวดนะครับ เป็นทรงเตารีดนะครับผม ก็พอดี ลูกค้าทิ้งพระไว้ให้นะครับ ก็เอามาวัดกับ การขึ้นตลับเลยนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของเป็นตลับ ปิดหลังนะครับผม เป็นตลับแบบปิดหลังนะครับ เปิดหน้าแล้วก็ปิดหลังนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูน้ำหนักกันก่อนดีกว่านะครับ ตลับแบบนี้นะครับทำพอดีพอดีนะครับ จะอยู่เรทประมาณไหนนะครับ ห่วงนะครับ ก็เรทสิบแปดกรัมนิดๆนะครับผมเรทสิบแปดกรัมนิดๆนะครับน้ำหนักดิบๆนะครับ รวมซี่ก็น่าจะอยู่สิบกรัมสิบเก้า ยี่สิบกรัมนะครับผม อ่านี่นะครับอ่าขั้นต่อไปนะครับ เราจะมา ทำการใส่กระจกนะครับผม ใส่กระจกอ่าเดี๋ยวนี้เตรียมกระจกไปแล้วนะครับ เดี๋ยวใส่ให้ดูเลยนะครับ อ่านะครับ กระจกก็ใส่เข้าไปให้มันฟิตๆหน่อยนะครับ ไม่ให้มันหลุดนะครับผม อ่ากระจกนี้ก็จะเป็นบล็อกเดียวกับ ตัวเรือนนี้นะครับผมมันถึงจะใส่พอดีนะครับผม ขั้นต่อไปเราก็จะรองโฟมสีแดงแล้วก็เอาพระใส่เข้าไปนะครับผมอ่า อ่านี่นะครับ อ่ารองโฟมสีแดงเข้าไปนะครับผม จะสังเกตว่าตัวนี้ผมจะใส่โฟมไม่เต็มนะครับ เพราะว่า องค์พระนะครับท่านจะยื่นออกมาด้านมุมตรงนี้นะครับ จะยื่นกว่ามุมตรงนี้นะครับผมพระจะไม่ได้ซ้ายขวาจะไม่เท่ากันซะทีเดียวนะครับผม ช่วงนี้นะครับก็จะเว้นโฟมไว้หน่อยนึงนะครับ เพื่อรับกับอันแหลมๆของมุมตรงนี้นะครับผม อ่านี่ก็ใส่ไป คร่าวๆก่อนนะครับเจ้าของพระอาจจะไปแกะออกแล้วก็ใส่ อีกทีนึงจัดแจงโฟมอะไรดีๆก็แล้วแต่นะครับอ่านี่เรามาใส่ให้กัน ดูก่อนนะครับผมใส่เข้าไปก็ เช็คความแน่นนะครับผมไม่หลุดแล้วก็ ปิดฝาได้นะครับผม ปิดฝาไปก็จะออกมาลักษณะประมาณนี้นะครับผม อันนี้นะครับ ก็จะตลับใบนี้ก็จะพอดีกับพระองค์นี้ไปเลยนะครับผมเป็นของพระองค์นี้ไปเลยนะครับผมแต่ถ้ามีพระอีกองค์หนึ่งทรงใกล้เคียงขนาดใกล้เคียงก็ สามารถเอามาใส่ได้นะครับผมอันนี้นะครับ ตรงนี้ผมก็จะทำป่องหน่อยนึงนะครับป่องซ้ายขวาแล้วก็ป่องข้างล่างหน่อยนึงนะครับเพื่อทรงออกมาแล้วมันจะดู อ่อนไหว จะดูอ่อนช้อยมาหน่อยนึงนะครับผมประมาณนี้นะครับผม พระเนี่ยสามารถกดลงไปอีกก็ได้นะครับผม จะมีพื้นที่ตรงข้างหลังนี้หน่อยนึงนะครับแต่นี้ผม ใส่ไปประมาณนี้นะครับ ปิดไปนะครับพระก็จะอยู่ข้างในอย่างนี้นะครับ ส่องดูด้านข้างก็จะเห็นโฟมสีแดงอยู่นะครับ นี่นะครับอาจจะมืดไปนิดนึงนะครับแสงธรรมชาตินะครับผมอันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามา ลงรายละเอียดกันนะครับผมตลับใบนี้ก็จะเป็นตลับแบบ พระไม่ได้กันน้ำนะครับผมสามารถ เปิดเอา พระออกมาดูมาส่องได้เลยนะครับผม อ่านี่นะครับ เป็นตลับแบบไม่ได้กันน้ำนะครับ แล้วก็ ตรงด้านบนนี้ก็จะเป็นเพชรขนาด เจ็ดตังนะครับผมหนึ่งเม็ดนะครับ อันนี้นะครับเดี๋ยวให้ดูเพชรนะครับ อันนี้นะครับจะเป็นเพชรขนาดหนึ่งตังอ่าเป็นเพชรขนาดเจ็ดตังหนึ่งเม็ดนะครับผมฝังฝังเข้าไปนะครับ แล้วก็ทำการชุบขาวนะครับผมชุบขาวตรงหน้าเพชรนะครับผมจะทำให้เพชรเนี่ย มีไฟเล่นไฟดีขึ้นนะครับผม ด้านข้างก็เป็นการแกะลายแข้งสิงทั่วไปนะครับอันนี้จะไม่ใช่ตลับแบบยกซุ้มนะครับผมเป็นตลับ แกะลายธรรมดานะครับผมปกติถ้าจะเอาปึ๊กๆเลยก็จะมียกซุ้มหัวสิงนะครับฐานพญานาคนะครับแต่ใบนี้เราไม่ได้ยกนะครับผม ก็จะเป็นงานฝังเพชรเม็ดหนึ่งนะครับก็ พระก็จะดูเด่น นะครับผมประมาณนี้นะครับ ด้านข้างก็แกะลายนะครับลายเปลวนะครับด้านหลังก็ลายเปลวอย่างนี้นะครับผม ด้านล่างก็จะเป็น บานพับนะครับผม ห่วงสามชิ้นนะครับเชื่อมให้นะครับตรงนี้เชื่อมนะครับผม เชื่อมไปเลยนะครับรูปนี้ไม่โดนแล้วนะครับ ด้านบนก็จะเป็นรองข้าวหลามตัดให้นะครับลูกค้าขอข้าวหลามตัดหนาๆหน่อยนะครับก็จะ ออกมาประมาณนี้นะครับ หูนะครับหูประกบนะครับ หนาๆตันๆกันไปเลยนะครับ นี่นะครับ ปิดเข้าไปก็จะกระชับแบบนี้นะครับผม แล้วก็ ห่วงนะครับ อ่าแล้วก็ห่วงนะครับอ่าห่วงใส่ก็ ขึ้นคอได้เลยนะครับห่วงนี่ก็แข็งพอสมควรนะครับผมถ้าเราเอา เล็บเอามืออ้านี้ไม่ออกนะครับผมเพราะว่าห่วง ตันๆเลยนะครับผมต้องใช้ครีมอ้าออกนะครับผม อ่าอันนี้ก็จะเป็นทองอยู่เรทประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมมาตรฐานด้านเรานะครับผม ถ้าเป็นทองเก้าสิบนี่ก็มียี่สิบกว่ากรัมแน่นอนนะครับมันหนักนะครับผมทองเก้าสิบมันหนักนะครับแล้วก็ต้องขึ้นหนาด้วยนะครับเพื่อความแข็งแรงนะครับ อ่านี่นะครับก็จะ ออกมาก็ประมาณนี้นะครับแบ่งปันสำหรับท่านที่มี พระหลวงปู่ทวดทรงเตารีดแบบนี้นะครับผม คิดจะอยากจะทำกรอบหรือทำตลับนะครับก็ดูไว้เป็นแนวทางนะครับผม ก็นี้นะครับก็ ลองสอบถามร้านใกล้บ้านได้เลยนะครับผมร้านที่ไหนเขาก็ทำได้นะครับถ้าเป็นร้าน ที่ช่างเขาทำกรอบพระกันนะครับผมลวดลายก็อาจจะแตกต่างกันไปนิดๆหน่อยๆนะครับผมแต่ก็ สวยงามกันไปคนละแบบนะครับผม อ่านี่ครับอันนี้ก็ดู เรียบๆไม่หวือหวานะครับผมแต่ก็ ยกระดับขึ้นมาโดยการใส่เพชรบนหัวนี่นะครับอันนี้เป็นเพชรแท้นะครับขนาดเจ็ดตังนะครับผมเพชรแท้นะครับ อ่านี่นะครับก็จะออกมาประมาณนี้นะครับเราก็ไม่ได้ทำเผื่อมันมากนะครับเพราะว่า เอาให้พอดีกับองค์พระองค์จริงนะครับผมถ้าเราเผื่อเยอะนี่กรอบมันจะใหญ่จะ หนักไปเปล่าๆนะครับผมอ่านี่ก็พอดีพอดีนะครับผมก็จะอยู่เรทนี้นะครับถ้าเป็นตลับแบบแนวนี้ก็ไม่มีอ่าไม่ต่ำบาทแน่นอนนะครับผมบาทขึ้นแน่นอนนะครับ อ่ายกเว้นจะเป็นทองเปอร์เซ็นต์ต่ำจริงๆนะครับก็อาจจะเบากว่านี้ได้นะครับเปอร์เซ็นต์ต่ำน้ำหนักมันจะเบานะครับผม อันนี้ก็แปดสิบห้า แปดสิบขึ้นก็ถือว่าสูงแล้วนะครับผมสำหรับงานสั่งทำนะครับผม อ่าก็ฝากไว้ให้ ดูว่าเป็นแนวทางนะครับอ่าสำหรับเพื่อนช่างด้วยกันก็ดีหรือว่าท่านที่ อ่า มีพระสะสมอยากจะทำแนวนี้ก็ดีนะครับผม อ่านี่นะครับ